กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ บ่าวพามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวพามีกะ ยืนอยู่ที่เตาถ่านเด้อพี่น้องมื้อนี้ออกมาเตาถ่าน บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนครึมๆเนาะพี่น้องเนาะผู้สิมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยฝน มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาพี่น้องเอ้ยเข้ามาหลิ้นอยู่เตาถ่านเนาะมาเบิ่งไม้เบิ่งพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ฝนพี่น้องเบิ่งแน่ ฝนสิตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวพามีก็สิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่เตาถ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะมืดฟ้ามืดฝน กำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกทุกมื้อนี่ไปไสค่อนข้างลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ทางบ่าวพามีก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศรอบๆเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด ไปไสมาไสก็ค่อนข้างลำบากหลาย โอ้พี่น้องเอ้ย น้ำล้น หนองสะเบิดเนาะ บรรยากาศเตาถ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนเริ่มมาอีกเลย โอ้มืดครึ้มมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ตกทุกมื้อพี่น้อง บรรยากาศ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ฤดูฝนเนาะ ก็ถือว่า ใบไม้ก็เขียวงามหลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเตาถ่านหลังจากว่าถ่ายทำ เอ็ม วี เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้อก่อนเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งก่อนกกกล้วยกกอ้อยพู้นแหละ ปลูกตะกี้พู้พี่น้องเอ้ยพื้นรั้ว ที่ว่าเฮาได้ตัดเนาะพี่น้องแก่มาไว้จูดถ่านพ่อแม่พี่น้องยังเฮ็ดถ่านคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะว่าอย่าเฮ็ดถ่านแล้วบ่บ่าวพามีเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> ก็ยังเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย ก็หน่อไม้เพิ่นขุดเพิ่นก้นเนาะ ก้นหาหน่อไม้บ่หรือว่าจังใดอันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เขียวงามหลายผู้ทางก็หน่อไม้บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวพามีอยู่พี่ประจำแต่ก่อนคือสิขายเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นกกกล้วยเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นกล้วยตานีเนาะที่ว่าบ่าวพามีได้ปลูกไว้ เพิ่นสิไปตำพี่น้องเอ้ย บ่แม่นพอตำแล้วบ่นี่เนาะ ผู้งามงามพี่น้องเอ้ย กล้วยขายใบเนาะ ขายเพิ่นห่อข้าวต้มใกล้สิห่อข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ขายอยู่ เป็นไม้เป็นฟืน งามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คือแต่เฮามาอยู่ใหม่ๆกกไม้นี่น้อยๆพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ใหญ่เบิดเลย ได้ห่มเลยเนาะ อ่าแม่นไผเด้อันนี้เนาะ
โดยสบายดีเด้อี
สบายด โอ้ ตัดไม้บ่
โดยตันใหม่
อ๋อโดยโดยทางพี่เกษาพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้สบายดีเด้อทางพี่ อ๋อ ตัดไม้บ่ เมื่อก่อนเราเห็นแตนได้อยู่นี่ฮะ เบิดเลยบ่ โอ้ มาแล้วบัดนี้ มีหยังเนาะ <laughs> ไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหว <laughs> ฝนมาแล้ว <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้ว อ้าบ่ย่านแตนบ่หม่นเขาอยู่คักแท้นี่
อยากเยอะเนาะ
มาเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวแล้วคนมาแล้ว
<laughs> โอ้ บ่อนอยู่บ่อนเซาใครแต่ว่ามีตูบเนาะพอได้ส้น เสร็จแล้วบ่มีฮอดบ่อนส้นอ่าฝนตกฝนริน ไปใส่มาใส่ลำบาก <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วฝนคือหนังคักแท้อันนี้อ๋อมาตัดไม้บ่
<laughs> โดย
อ๋อ
มาตัดใหม่แล้วเนาะ
โดยโดย
<laughs>
จังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่บ่ได้เห็นหน้าแต่ดนเลย
อยู่ดีมีแห้งอยู่
อ๋อ
<laughs>
โดยโดยตั้งแต่มือไทย เอ็ม วี เนาะ เบิ่งอยู่บ่มื้อนั้นฮะเบื้องหลัง
แม่น เบิ่งแล้วหัวจนเหี่ยวเหีย
โอ้ <laughs> เป็นแนวใดรุ่นบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> รุ่นนั่นแล้ว
โอ้
มาพูดพูดตบต่างๆตบอือตื้อ
<laughs>
มาขอดออกมางามคือเก่า
โดย
หัวแล้วเนาะอดบ่ได้
รอเบิ่งรอเบิ่งเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่อีกประมาณ
สิกดหัวสิกดดอกเนาะ
โดยอีกประมาณ สี่ห้า มื้อ
เออ
เพิ่นก็แล้วแหละ
ออกพรรษาบ่มาเรื่องไร
ยังบ่ฮู้ <laughs> เออทุกเจ้าก็มาตัดไม้เนาะมื้อนี้ก็
โดย
อ๋อ อยู่พุ่นมันเฮ็ดบ่ได้เดะอยู่พุ่นเนาะ
เฮ็ดบ่ได้แล้วอยู่พุ่นน่ะ
แถวดินซุมเราพู้
บ่ได้
เพราะว่าเรือนคนมันมันเป็นบ้านจัดสรรเนาะ
แม่น
แม่น
อ๋อ เตาก่อนได้จักสอบเตาก่อนฮะ
เศร้า
สาว
ซาวบ่
ซาวสอง
เศร้าสอง
ซาวสอง อื
โดย
ม คือว่าช่วงนั้นไปเฮ็ดเวียกหยังช่วงนั้นน่ะ
โอ้
งานรองเท้า
สองมื้อ
สองมื้อ
เข้า
ใส่สองมื้อหนึ่ง
นำน้องอุทัยหั้นบ่
โดย
อ๋อ เป็นแนวใดคือว่าออกค่ะ
จัก
แบบว่าแบบงานเพิ่นบ่ออกแล้วก็
ก็
อ๋อ
ก็เลยหยุด
บ่จักคือกัน
เราแบบ แบบมันบ่แม่นสไตล์ของเราบ่แบบนั้นเนาะ หรือว่าแนวใด
แม่น
คนใหม่
อ๋อ
คนใหม่แล้วเขาคัดแต่คนใหม่ออก เขาออกหลายมันออกสามคนใช่ไหมนี่คือ
โดยโดย
ก็อยู่แบบนี้แหละบัดนี้หาเผาถ่านเนาะบัดนี้
เผาถ่านคือเก่าเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย
โดยบัด
คือแบบตอนนั้นมีถ่านนี่แหละมานอนพี้บ่
แม่
โดย
อ๋อ
โดย
ถ้าว่าถ่านเบิดเนาะก็คือเมือนอนพู้นแม่นบ่
โดย
เว้าดังๆแหน่เด้อฝนตก
โดย โดย
โดยโดย
มันยินอยู่ดอกมาระเบิดอยู่นี่
<laughs> เออ <laughs>
อืม
อ้าโธ่
โอ้ ฝนก็มาแล้ว
พี่น้องเอ้ยพู้ มาแล้วฝน
ฝนก็แห้งกระดักกระโด
แม่น
อืม
นอนพี้บ่หรือว่าแนวใดนี่นะ
บ่เมื่อนอนเมื่อนอนพุ่น
บ่ มานอน
อ๋อ
มาตัดไม้นี่แหละ
ตัดไม้
โดย เครื่องของก็เอาเมือเบิดแล้วเดะเราก็
โดย
ตัดไม้ออกจากอันตูบเม็ดตูบแม่ตู้แหละแม่ตู้เราบอก
แม่น มีแตนหลายส่ำใดในกกนี่
มันห่างหมดเลยได้
บ่บ่เห็นมี
มันห่างหมดแล้ว
บ่เห็นมี อื ม
เห็นอยู่ดอกม่วนแม่นพะเลาพะเลาพะเลาอยู่
อืม
มันบ่มีละ
อืมอะไร
มีก็มัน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 ก็บ่ตอดดอก
อือ
มันห่างหมดละ
แม่น โดยเนาะ ทางเราก็บ่ได้เข้ามาแต่โดนแหละเนาะ
โดย
โดย
ตั้งแต่กี้หมู่บ้านสายบุญเราเป็นแนวใดคุมื้อนี้ เงียบสงบดีอยู่บ่
คือเก่าหั้นแหละ
โอ้
คือเก่า
บ่
เพราะว่างานก็ยังแต่เทพื้นแล้วยังไม่ได้เทพื้นอยู่
โอ้ เรือนชานเจ้าน่ะบ่
แม่น
ยังบ่ทันเทบ่ข้างหน้าน่ะ
บ่
อืม ทางข้างเกาะออกหั้นบ่
โดย
แม่น
อ๋อ
ยังแต่กับหัวนั่น
โดยโดย กับครัวเนาะ
อืม
โดย
หัวยังบ่ได้
โดย เราก็บ่ได้เข้าไปแต่โดนเลย
โดย
อืม
ก็คิดฮอดอยู่
โดยผักหญ้าคาคิงก็คือสิหลายบ่เว้าเนาะช่วงนี้
เนาะ
ปลูกอยู่บ่
มี มีพอได้กินอยู่
มีพอได้กินอยู่
ปลูกพอได้กินอยู่เรือนอยู่ชานเนาะ
แม่น
โดยพอ
อ๋อ
บ่พอเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่น
<laughs> แม่นแม่น
มาเดี๋ยวจังไข่ก็แม่นหนึ่งมัดหนึ่งห้าพันบ่สิบพันเพิ่นบ่
แม่นแพงเดะคุมื้อนี้บ้านเรานะ
แม่น
ค่าครองชีพแพงหลาย
แม่น
เพิ่นหัวขาคือกันนั่นแหละก็แพงอันนี้เนี่ยนี่
โดย ปลูกไว้บ่อยู่พู้นน่ะ
เอ้อ ปลูกมาเด้
บ่ได้ปลูกก็บ่ได้เอาไปแล้ว
ยังเอาไปไปแล้วเหงาหนึ่งยังเหงาหนึ่ง
ปลูกไว้หั้นแหล้วเนาะ พอได้กินพอบ่ได้ซื้อเฮ็ดจั่งใด
โดย
ปลูกอยู่อย่าไปขุดปลูกอยู่มะขามปลูกไว้
ฮ้าน ฝนเซาเลย ลุยอีกบ่บัดนี้
บ่แหล้วเนาะ
อ้อ จวดจาดเพิ่นก็ได้สองเฒ่าพี่น้องเอ้ยลุยคือเก่าเออไม้เฮานี่ถึกไม้อ่าถึกน้ำน้ำบ่ได้เดะ
ไหน บ่ได้
แม่นบ่ได้มาขอแหน่
อืม
อ่ะขออนุญาตเด้อบ่ได้เดะถึกน้ำ
ไหลมาไป
แม่นบ่ได้จักดี้ <laughs>
มามาใหม่
แม่นโอ้เป็นน้ำหยังน้ำคลองบ่นี่อุ้มน้ำคลองเนาะอ้าโอ้พี่เกษาเฮ็ดเลย
ดึงออกมา
หนึ่งมาแล้วไปทีมรถต้องต่อกันยังเอาอยู่บ่น่ะ
บ่แล้วเอาไปทิ่มนั่นแหละ
น้ำทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำทั้งนั้นเลย
งามนะ
บ่ออกก็ยันเกี่ยวขึ้นตูบ
แม่นและโล่งแล้วบัดนี้นะ
แม่น
ซุเจ้าบักออกแล้วโล่งเลย
ระวังเด้อ
ตูบพี่น้องเนาะเฮือนซานที่ว่าเราเคยอยู่เคยอาศัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีทางสาวบุญบ้านนาเนาะได้ซื้อสังกะสีแล้วก็ผ้ากระจาดพ่อแม่พี่น้องส่วนว่าไม้นี่บ่พามีไปหาตัดเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ลงมือเฮ็ดเองคือแบบปูแป้นปูหยังก็เฮ็ดกับแม่เฒ่าแล้วก็มีลุงน้องธงมาช่วยนำพี่น้องเอ้ยมุงหลังคมหลังคาเนาะก็ยังแน่นหนาอยู่เด้เนาะพออยู่อยู่
แน่นอยู่มีแง่น
มันแงนอยู่
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่อนบ้านเก่าเฮาเนาะที่เฮาเคยอยู่อาศัยล้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่พามีสิให้เบิ่งอ่ะล้อที่ว่าเฮาเคยใช้หาอยู่หากินเนาะกับแม่ตู้พี่น้องเอ้ยสามคนน่ะหลานได้ไปยู่ฟืนยู่ไม้ยู่มาตั้งแต่ไกลๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ยยู่มาเฮ็ดถ่านเฮ็ดฟืนเนาะแต่ตอนเพิ่นยังหันยังแฮงพู้นแหละก็เอาไว้เป็นที่ระลึกเนาะเอาไว้เบิ่งพี่น้องเอ้ยจอดไว้นี่ก็ได้เลยเนาะ
โดยตัวหนึ่งก็แห้งแน่นะเป็นเล็กคุณนะ
โดยเหล็กก็เบิดแล้วนะ
เป็นแป้ง ฮะ
ว่าอันนะฮะเบิดแล้วนะ
ยังแน่ตัวนั้นฮะตัวเป็นเล็กยังแน่ฮะ
แป้นบ่มีเลย
ยาว
แป้นบ่มีก็ใช้ได้อยู่
แม่น
ไปเปลี่ยนย่างมันก็อยู่ได้เสื้อหักวานบี้มันก็หมอนอยู่ไปเปลี่ยนย่าง
พอได้ยู่
พอได้อยู่แปรเอาน้ำโพดผ่านทุกจากจาก
พวกกล้วยนี่แต่ก่อนนี่เฮามาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องคือต้นเดียวเนาะปลูกในต้นเดียวเด้
ต้นเดียว
<laughs> บัดนี้เพิ่นหลายพี่น้องเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็เอิ้นกล้วยน้ำอันนี้หากะบักพี่น้องเอ้ยหากะบักไว้บ่มไว้สองสามมื้อนี่แหละน้องลาตี้เพิ่นมาบักเนาะเอาไว้เฮ็ดข้าวต้มใส่ห่อข้าวพี่น้องเอ้ยปลูกก็พอได้กินอยู่เนาะ
ใส่น้ำบักถั่วดำก็มีแซ่บ
แม่นแซ่บ
เอออย่าห่าวเด้อ
ใส่ถุงมือแม่จับน้ำค่ะ <laughs> น้ำคลองคักได้เป็นถ่าน
กองกองเหรอ อย่าห่าวเด้อ อย่าห่าวเด้อ
มัน บ่ได้บ่ได้ บ่เออ ให้หน่อย
อึบ
ใจเย็นเอาน้ำมันเอาใหม่
โอ้ย ทำอะไร
ใจบ่เย็นนี่ผู้บางคนมือซอย
แม่นเลย พ่นนี่คือพ่นไล่แบ้เนาะ เศร้าแล้วมันนี่ตก
มาเลย
มักปีเจ้าบ่เกาะเอาไปกินนี่กินได้บ่มักปีนี่
ใช่เลย
ได้เลยนะ
อ๋อ
ว่าสิก็เอามาแกงสิป้าบ่แรง
กล้วย ปีกล้วยตานีได้นี่ ไปตำเลยฮะ
มันมันตึงแล้วปะจ๊ะ ตึงแล้วตัวนั้น ปุ่นงวยบางใหญ่
ตำใส่มะเขือเนาะมะเขือคืน
ก็คือ โอ้ตึงเลยน้องพวกนี้เอ้ย คืนแล้วนี่นะนี่
เป็นถ่านนี่คักปานหยังเนาะเครือนี่ อุ่มน้ำคลองไม้น้ำคลองบ่เพิ่นเอิ้น
นอน
น้ำคลอง
เจ็บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ปักนี่โอ้ย
เจ็บเลย เจ็บมันเจ็บ
ได้จักล้อแล้วนี่ฮะ
จัก ท่านท่าน
ท่านเป็นโรคก็ได้สาม
เป็นเป็นหล่อฮะก็ได้ซ้ำหล่อ
อ๋อ ตัดมือเล็กมือน้อยบ่
ท่านมาเล็กมือหน่อย
ก็ได้สามรอบแล้ว เป็นปนางเราเข้าไปตัดฟืนแบบ
แกพื้นปะนาง
แล้วบ่มีไผแก่แล้วแล้วตูดแล้วแก่แล้ว
อ๋อไปแก้พื้นช่วยปะนาง
โดย
ได้แก่แล้วนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ฟืนแล้ว
ของกะล่มกะล่างเนาะบ่อนแม่เฒ่าเพิ่นเคยนั่งอยู่ <laughs> จนเหลื่อมเด้ลาอยู่นี่ อันนี้เพิ่นมามื้ออันถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงฮะ เสียหญ้าอยู่
เอาใหม่จะมี
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตก
นางโคกอันนี้ออกอันนี้แปลนแล้วบัดนี้
ไอแข่งฝนเลยอันนี้
แปลนแล้ว นั่นก็ของ
ถ่ายให้เบิ่งเนาะบรรยากาศเก่าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาห่มนี่ก่อน สดได้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าไม้นี่ถึกน้ำนี่คือสดเลยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาพี่น้องเอ้ยเป็นหยังเนาะว่าหน้าคือขาวแต่ช่วงนี้เพิ่นว่าคือหมอกแท้บ่พะมีเอ้ยเพิ่นว่า อัน ซื้อครีมอันสาวใบเฟิร์นเด้อพี่น้องเนาะครีมเมียบ่เตียงเพิ่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาสิให้เบิ่งใกล้ๆก็มันก็ใสกว่าแต่เก่าเนาะ แต่ก่อนคือสีดำแฮงพี่น้อง เพิ่นว่าใช้ดีใช้คักหลายก็เลยว่าลอง ซื้อมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยซื้อมาใช้ก็คักคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
พอพอพอไฟ
ไปคู่มื้อก็หน้าแหล่หน้าดำเบิดเนาะตากแดดบ่าวพามีสิเป็นคนบ่มักนุ่งเครื่องเบิ่งสังเกตแขนกับหน้าพี่น้องเนาะแขนกับหน้านี่คนละสีเลยเห็นบ่อ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆก็ทาแต่ยามมื้อเช้าแล้วก็มีกันแดดนำพี่น้องเอ้ยก็ใช้คักอยู่ครีมเพิ่นเนาะเบิ่งไม้เบิ่งฟืนเพิ่นถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งคันสิออกไปพุ่นก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกบ่หยุดบ่ยั้งพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดฝั่งไทยเฮาตกอยู่บ่พี่น้องฝั่งไทยบางท่านเพิ่นว่าบ่าวพามีเอ้ยว่าให้ฝนมาตกทางพี่นี่เด้อเพิ่นว่า <laughs> เอามาตกทางไทยพี่แน่เพิ่นว่าลาวเฮานี่ตกทุกมื้อพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อเนาะไปไสก็บ่ได้โอ้เปียกเปียเบิดเพิ่นนี่เฮ็ดตากฝนเลยสองผัวเมียเพิ่นนี่ลุยเลยนะถือข้าวมาบ่หรือว่าจั่งใด
ให้เขามากิน้
โอ ค่ำแล้วก็เมื่อติ
ทำสี่โมงนี่แหละเมื่อ
คือว่าเพิ่นว่าสิไปเป็นรปภตอนนั้นเพิ่นไปแล้วบ่
บ่
อ๋อ
บ่อยากกันบ่อยากละเว้นรับกรรมนำผู้ใด
อ้าวคือว่าแนวนั้น
โอ้ยพวกรปภสุดจักหลายที่
บ่
แม่น
แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดของหยังเฮาบ่ได้เฮ็ด
เขาก็เอาคนมีหนังสือบ่เป็นหนังสือบ่เป็นรปภกะ
ฮะ
เราต้องรอบคอบได้เนาะ
แม่น
เจ้ายามบ่รอบคอบเพิ่นก็บ่เอาเลยเขาเห็นรปภนี่อดหลับอดนอนได้เนาะกลางค่ำกลางคืน
เฮาเราเข้าบ่ครบดอกบัดหาเครื่องกรองเสียแล้วเขาสิรุดกดเพียงเลย
แม่นแหละ
คันที่ว่าเฮารปภนี่เฮาเป็นนั่นเฮาเป็นหัวบริษัทแต่
โดย
เป็นหยังอันนั้นมาก็แบ่ง
แม่น
บ่ได้
เป็นรปภนี่คือ
เอาเด้อเอาเด้อเอาละนะ
ว่าว่าว่าเด้อเยอะเอานะ
ทางกับจีบ
น้ำปักแล้วบ่บัดนี้
ครับพ่อนี่
<laughs>
โอ้ยเนาะเล็บนี่ก็สั้นๆหนึ่ง
โยน้ำอันนี้ซ้ำดินกับน้ำ
ยังบ่ออกไง
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาเตาถ่านฝนตกฝนรินคือเก่าเด้อพี่น้องไปทางใดบ่ได้สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวพามีก็ฝากให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะเบิ่งเบิ่งให้จบคลิปแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะคือมื้อนี้ก็ออกไปทางใดบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งกลับก็เด้อพี่เกษาเด้อ
โอ้ยโชคดี
<laughs> โดยอาจึงได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องลาไปแล้วเนาะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง